สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แอดมีแนวทางม้าสีหมอกมานำเสนอนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หน้าแรกนะคะ มีสาม มีสี่ มีศูนย์ค่ะ เลขตรงนี้นะคะ เด่นสามกับศูนย์ค่ะ สองตัวท้ายให้ตามนี้เลยนะคะ สามตัวบนค่ะ ม้าสีหมอกนะคะ ให้วิ่งบนสามค่ะ สองตัวมีหนึ่งสาม ห้าสาม หนึ่งหก ห้าหก วิ่งล่างสี่ค่ะ สองตัวมีสี่ศูนย์ สี่ห้า เก้าศูนย์ เก้าห้าค่ะ หน้านี้ให้เด่นสามนะคะ ชุดสามตัวเต็งโต๊ดมีสองหางค่ะ สองสามหนึ่ง สี่สามเก้าค่ะ หน้านี้ให้เด่นสี่กับหกค่ะ เด่นที่สุดคือสี่ค่ะ สองตัวมีตามนี้นะคะ สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด สี่แปด หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกแปดค่ะ ชุดสามตัวมีสี่หางตามนี้นะคะ เลขโบราณ หน้านี้นะคะ สูตรตาราง มีเจ็ด มีศูนย์ มีสี่ มีห้า เด่นห้าค่ะ จับคู่ได้มีห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด สามตัวมีหกห้าศูนย์ สองห้าสาม เก้าห้าแปดค่ะ ชุดสองตัวนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าค่ะ หน้านี้ฤาษีเมธนะคะ มีทั้งชุดสามตัวและสองตัวค่ะ ตามนี้เลยค่ะ แม่ตะเคียนเงินให้ชุด สามตัวหนึ่งชุดค่ะ แล้วก็สองตัวหนึ่งชุดค่ะ สามตัวคือสี่เก้าสาม สองตัวคือเก้าสามค่ะ ศิษย์อาจารย์หนูนะคะ สามตัวบนเด่นสามค่ะ ชุดโต๊ะตามนี้เลยนะคะ สามตัว ชุดสองตัวมี สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเก้า วิ่งบนมีสามกับแปดค่ะ แถวนี้หลักร้อยนะคะ แล้วก็หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย วิ่งล่างหกกับเจ็ดค่ะ ล่างหลักสิบมีแถวนี้เลยนะคะ แล้วก็หลักหน่วยค่ะ แถวล่าง หน้านี้อาจารย์เก่านะคะ เด่นสี่กับเก้าค่ะ จับคู่ให้สองตัว มีสี่สอง สี่แปด เก้าสอง แล้วก็เก้าแปด สามตัวให้สามหางนะคะ ห้า สี่ สอง สาม สี่ แปด แล้วก็ศูนย์ เก้า แปดค่ะ อันนี้เด่นล่างนะคะ สองตัวมีหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก สรุปบนให้เด่นเจ็ดนะคะ สองตัวศูนย์เจ็ด สามเจ็ดค่ะ หลักสิบล่างนะคะ สามหาง สามตัวมีสี่ มีห้า มีศูนย์ หลักหน่วยล่างนะคะ มีสอง มีสาม มีหก สรุปล่างนะคะ เด่นสี่ค่ะ สองตัวให้สองหางนะคะ สี่ศูนย์ สี่แปดค่ะ หน้านี้ปักหลักสิบนะคะ บน มีสาม มีสี่ มีแปด ปักหลักหน่วยบนนะคะ มีสอง มีสี่ มีหก มีเจ็ด เลขเด่นสี่ตัวอย่างน้อยมาหนึ่งตัวนะคะ มีสาม มีสี่ มีเจ็ด มีแปด ปักหลักสิบล่างมีหนึ่ง มีห้า มีเก้า ปักหลักหน่วยล่างมีสาม มีสี่ มีเก้า มีศูนย์ค่ะ ล่างสามตัวอย่างน้อยมาหนึ่งตัวนะคะ มีหนึ่ง มีห้า มีเก้าค่ะ ข้อมูลสองตัวบนนะคะ สามสอง สี่สอง แปดสอง สามสี่ สี่สี่ สี่ แปดสี่ค่ะ สามหก สี่หก แปดหก สามเจ็ด สี่เจ็ด แปดเจ็ดค่ะ ข้อมูลสองตัวล่างนะคะ มีหนึ่งสาม ห้าสาม เก้าสาม หนึ่งสี่ ห้าสี่ เก้าสี่ หนึ่งเก้า ห้าเก้า เก้าเก้า หนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ค่ะ เลขพญานาคนะคะ เด่นสามกับเจ็ด ชุดสองตัวมี สามศูนย์ สามสี่ สามหก สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด หน้านี้อาจารย์ทองกำชัยนะคะ สามตัวมี สามศูนย์สองเด่นมากนะคะ แล้วก็มีสี่ชุดในตารางนี้เลยค่ะ ชุดสองตัวให้หกหางนะคะ มีศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด แล้วก็สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ดค่ะ อันนี้เลขในตารางนะคะ ให้เด่นเก้าหกค่ะ แล้วก็มีเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าหกค่ะ ลิขิตโชคนะคะ บนสามหางให้ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็สองหางค่ะ เด่นสามห้านะคะ ชุดล่างนะคะ ให้สี่หางค่ะ เด่นสองกับแปดค่ะ หน้านี้เซียนสัมผัสนะคะ เด่นสองกับสาม เด่นกำลังวันมีศูนย์ มีสาม มีหก มีเก้าค่ะ ชุดสองตัวบนล่างนะคะ สองหนึ่ง สองเก้า สามหนึ่ง สามเก้า เด่นหลักร้อยมีศูนย์ มีสอง มีห้า มีเก้าค่ะ จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยถูกหวยด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ